อธิการ บี โอ ไอ ก็มาในงานนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอกย้ำความมั่นใจว่าไตรมาสที่สี่ อุตสาหกรรมรถยนต์ของประเทศไทยจะกลับมามีสีสันและคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยนายอุดมวงศ์วิวัฒน์ชัยเลขาธิการ บี โอ ไอ ได้เปิดเผยถึงภาวะการลงทุนไทยนั้นเริ่มปรับตัวดีขึ้นครับ โดยเฉพาะนักลงทุนชาวไทยหลังการเมืองคลี่คลายสถานการณ์เริ่มสงบ และมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมา ขณะที่นักลงทุนจากต่างประเทศก็มั่นใจนะครับ เห็นได้ชัดจากกลุ่มยานยนต์วันนี้ที่ได้มีการเปิดตัวโรงงานประกอบรถยนต์และขยายการลงทุนเพิ่ม เพื่อรองรับตลาดจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในต้นปีหน้า และก็รองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนภายในสิ้นปีหน้าด้วย ซึ่งจะใช้ไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ป้อนตลาดอาเซียน และตลาดโลกในช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้า ที่สำคัญครับ การลงทุนลดประหยัดพลังงานระยะที่สองที่เรียกว่า Eco Car Phase สอง ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทจาก สิบ ค่าย ที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ นอกจากนี้นะครับ บี โอ ไอ ก็จะเร่งอนุมัติโครงการที่ขอรับการส่งเสริมการลงทุนที่ยังคงค้างค้างหรือว่าค้างท่อ หกแสน กว่าล้านบาทภายใน สาม เดือนข้างหน้าครับ ภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยมั่นใจนะครับว่าในที่สุดแล้วประเทศไทยจะเป็นฐานการผลิตสำคัญส่งต่อตลาดรถยนต์อาเซียนเป็นเบอร์หนึ่งของโลกครับ